ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้อยู่อุทยานภูหินร่องกล้าแล้วนะคะ มาอยู่จุด เก็บค่าบริการ เดี๋ยวรอ จ่ายเงินแป๊บนึง ตอนนี้เราจะ ไปโชว์หลักฐานจะฉีดวัคซีน
ไปโรงพยาบาลเนาะมือกุมไปเนาะ
ไปตอนนี้เรากำลังจะขึ้นอุทยานภูหินร่องกล้ากัน ฝนตกแล้ว
ได้เหรอ
ได้แล้ว ตอนนี้เราถึงที่ทำการ เราจะไปติดต่อบ้านพัก ไป เพราะว่า เดี๋ยวตามมาค่ะ เขาถ่ายอยู่นะ โอ๊ย ลืมบัตรประชาชน
ต้นนี้สวยนะ เหมือนเฟิร์นแต่มันเป็นต้นไม้อะ
เดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็เดินนั่งพัก
อืม
เรียบร้อยเหรอ
อีกบ่ายโมง
บ่ายโมง
ก็เราก็เที่ยวถ่ายรูปเดินเล่นไปก่อน
รอแม่บ้านทำความสะอาด
เราไปเที่ยวลานหินแตกก่อนนะ
ได้หมด
เข้าห้องน้ำก่อน
ก็ไปเที่ยวลานหินแตกก็เดินไปดูครับ
ห้องน้ำอุทยาน ก็จะมีอ่างล้างมือมี ห้องนี้ห้องน้ำผู้หญิง โห ดูบรรยากาศ โอ้ยดีอ่ะ อันนี้ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่ห้องส้วม ห้องไหนดีห้องไหนดี ห้องนี้ดีกว่า โอเค ออกจากห้องน้ำแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ที่พักเขาบอกว่าให้รอหลังบ่าย ให้แม่บ้านทำความสะอาดก่อนแล้วเราถึงจะเข้าเช็คอินได้ ตอนนี้เราก็กะว่าจะไปลานหินแตกกันก่อน
อืม
เราอยู่ตรงไหน
นี่อ่ะ
เราก็ไปน้ำตก เอ้ย
นครไทยคือไปไหนวะ
นครไทยที่ทางที่เรามาไง
นี่ไงตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ถ้าเข้าอีกก็เป็นนี่เลี้ยวซ้ายก็เป็นร้านอาหาร
ก็ เดี๋ยวเราไปลานหินแตกก่อนใช่ไหม แล้วพอเรา
ก็นี่ลานหินแตกอ๋อลานหินแตกไม่เดิน
นี่ที่เราผ่านมาเนี่ย
แล้วเราก็เอาของมาเก็บเอากุญแจเสร็จแล้วเราค่อยไปลานหินปุ่มเนี่ย ที่เดินเดิน
เข้าที่พักก่อนแล้วก็ค่อยมาตรงนี้แล้วก็
ถึงแล้วลานหินแตก เอ้ยฝนตกแดดออกนะคะ ใส่หมวก
เด้อถือออกมาก่อนก็ได้แล้วปู่เปิดให้
อ่ะ
อืม
นางพญาเสือโคร่ง
ข้างบนเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นชาวบ้านขายของ
อุ๊ย
โอ้ยแม่ลื่น ตอนนี้เราอยู่ลานหินแตก
มีน้ำตกด้วย
ดีนะฝนหยุดพอดี
อืม
มันก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
อืม
ดู
อากาศสดชื่นนะ วิวอ่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มเห็น
มาดิ เนี่ยก็มาแล้วเสียดาย
หินที่มันแตก
คิวมันไปได้อยู่แล้ว
เป็นตุ่มๆ
ยืนก่อน
โอ้ถ้าตกลงไปก็ตายเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ร่องลึกเลยเนี่ย
อย่าไปเดี๋ยวตก
มันจะมีคนตกลงไปไหมรอบๆด้านก็จะเป็นหินหมดเลย ไม่มีคนเลยเนาะ
ดีแล้วไม่มีคน
เขาไปไหนกันมันหยุด
อย่างนี้ดีไม่มีคน
นี่นะคะไฟก็จะมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน
ดูแหล่งนะดูแหล่ง
สำหรับ เผื่อใครจะเป็นลมหรือเกิดอุบัติเหตุที่นี่
ถึงโรงแรมแล้วเหรอ ถึงดังที่โรงแรมอ่ะ ถึงแล้วเหรอ
ทานใต้พิภพ
เนี่ยเขาพาไปนอนแคมป์นอนเต็นท์เนี่ย
อ๋อ ว่าที่เราได้ยินเสียงน้ำตรงนี้มันเป็นทานใต้พิภพไง
เสียงน้ำ
นี่ไง
น้ำ
ได้ยินเสียงน้ำไหม
น้ำอยู่ใต้
จริงเหรอ
เสียงน้ำอยู่ตรงใต้
เหมือนน้ำมันอยู่ใต้ดิน
ได้ยินไหม
จริง
ทีนี้จุดชมวิวอีก200 เมตร มันก็สมชื่อเป็นผาหินแตกหินลานหินแตก ใครจะมาก็ ใส่รองเท้าดีๆมาหน่อยนะคะ เหนื่อย
อาบน้ำตรงเขาเปียก
จุดชมวิวอีกไม่ไกล
ลืมเอาขนมมา
เดินตามลูกศรนะคะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปู่หวยดิ
ปล่อยอะไร
ไปทางไหนต่อ มาทางนี้
ขวาไง
แล้วไง ขวาตรง
ผมต้องเขาที่เป็นแบบนี้
นะฮะ นั่นแหละมั้ย
ไหนมีทางชี้ไปทางไหน
นั่นน่ะตรงไปเรื่อยๆน่ะนั่นน่ะผา
นี่จะถึงผาแล้วเหรอ
นั่นไง
ทำไมทางนี้ก็เหมือนเราเดินมาแล้ว
นี่น่าจะไปทางนี้
จุดชมวิวที่2ก็เดินไปอีก เฮ้ย ไม่มีคนเลย เหนื่อย ถึงแล้ว ถึงแล้วหรือยังก็ไม่รู้ ถึงไว้ก่อน ศิลานหิน มันคืออะไร เป็นหินที่มีรอยแตกเป็นแนว เป็นร่องเหมือนแผ่นดินแยก รอยแตกนี้มีขนาดต่างๆ บ้างก็เป็นซอกเล็กๆแคบๆ บ้างก็กว้าง มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดทางเนี่ย แล้วก็ที่เห็นเป็นดอกขาวๆ คือดอก ช้างงาเดียว เป็นดอกกล้วยไม้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ไอ้ดอกขาวๆนั่นน่ะ ดอกเปราะภู ช้างงาเดียวไม่เห็น เห็นแต่ดอก อ่ะ ทีนี้ จุดชมวิว2อีก100เมตรนะคะ เดินตรงไปข้างหน้า ขึ้นไปยังไง หาทางขึ้นก่อน นี่แหละ เป็นบันได มันก็จะมีป้ายบอกว่าไปทางไหน ถ้าไม่มีเราก็จะหลง ลูกศรให้ไปทางซ้าย เนี่ยถ้าไม่มีลูกศรนะ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ย เหมือนฝนมันตกแรงขึ้นเลยอะ หรือว่าเสียงลม ถึงแล้วกับวิว จุดชมวิวที่2 พอมายืนตรงนี้แล้วแบบ ลมตีหน้า อ๋อ มันยังไม่ถึง มันต้องเดินไปตรงนู้นอีก ป่ะ แล้วก็เดินไปตรงนู้นอีก ระหว่างทางก็จะมีต้น เปราะพู เรียงรายตามทาง นี่ไง ถึงแล้ว ถึงของจริง อุ้ย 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 ว้าว ถึงแล้วกับจุดชมวิว 360 องศา ลานหินแตก โอ้ย
ทางถึงต่างดาว
ปั๊บ ปั๊บ เราก็จะเห็น วิว
ถ่ายมาถ่ายรูปดิ
เห็นไหม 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 ฝนไม่ตกแล้ว น่ากลัวเนี่ย มันเป็นหน้าผาเลยอ่ะ ดูดิ มี มันต้องมี โอ้ย เสียว เดี๋ยว สต็อปก่อน ไม่ไหว
เนี่ย